รู้ไหมเหมือนอะไรอ่ะ
เหมือนอะไรฟาบาท
เหมือนพ่อพันธุ์วัวเลยอ่ะ เฮนดูบราซิลหูยาวๆเคยรู้จักไหมเนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวนี้โกอินเตอร์เอ็นดูบา
เออมีพันธุ์อยู่
จะบอกว่าเนี่ยที่เนี่ยคนเยอะมากเลยนะฟาบาท
ใช
เจ้า
่
ภาพก็ใจดีเลี้ยงกับข้าวเต็มไปหมดเลย
ถูกต้องเลย
ไม่ว่าจะอะไรนะ น้ำพริกกะปิ
ใช่ไอ้ต้มยำต้มยำ
ต้มยำกุ้งแกงส้มกุ้งผักรวมอะไรประมาณเนี้ยแต่อยากจะเห็นหน้าแม่ครัว
ใช่ ใช่ ทำไมอ่ะ
บอกว่าแกงส้มผักรวมอ่ะให้เบาๆอะไรนะคะ
แม่ครัวเมาแล้ว
อ๋อแม่ครัวเมาแล้วถึงว่าเด็กแกงส้มผักรวมหากุ้งไม่เจอเลย
จะไปว่าเขาเดี๋ยวครั้งหน้า
หยอกหยอกค่ะอร่อยค่ะคุณแม่ค่ะ
ฉันตักกุ้งมาเต็มเลยอร่อยมากกินแล้ว
หรอ อร่อยอร่อยจริงๆค่ะ
ดีมาก
ปากก็จะมีนะพริกกะปิหน่อย
ทำไมอ่ะ
เอากินไปเยอะไง
อร่อยไหมอ่ะ
อร่อยก็ตักกลับบ้านใส่ถุงสองถุงแล้ว
ดีมากเลย น่ะเขาบอกถึงว่าหมดไวจัง
อร่อยอร่อยค่ะคุณแม่ค่ะ
แองจี้ในปีนี้สวยขึ้นเยอะเลยนะเราเนี่ย
ยังไม่พอใจเลย
ทำไมอ่ะ
ก็กะว่าจะเก็บเงินสักก้อนไปทำศัลยกรรมกะว่าจะไปทำจมูกทำนมที่ยันฮีอะไรประมาณนี้แหละ
อุ๊ย จะไปทำศัลยกรรมเหรอ
ใช่
ทำจมูกกับนมเหรอ
เอ้า ก็บอกแล้วไงว่าทำยันฮี
ไม่ใช่ก็รู้แล้วไงก็ถามแค่ว่าทำแค่จมูกกับนมเหรอ
แหมฝ่าบาทก็พูดอยู่ไงว่าทำยันฮี
เดี๋ยวค่อยเข้าไป
ฮะ
จะเข้าไปทำไมแล้ว
ก็นี่ไงตำหนักเสด็จพี่สุภสิทธิ์
ไม่เห็นไงลุงตู่กับลุงพลก็คุยกันอยู่
ผลพ่อมึงสิ
มึงได้ยินได้ไงกูกระซิบ
หูกูดีควาย
อย่าเพิ่งเข้าไป
ทำไม
<laughs> ปล่อยเขา
ไม่ใช่ตำหนักเสด็จพี่สุภสิทธิ์มันอะไรลุงตู่
นี่หม่อมฉันอยากจะบอกฝ่าบาทนะหม่อมฉันนะคุยเลยนะเฮ้ยเฮ้ย
เสด็จพี่สุภสิทธิ์
เฮ้ยเฮ้ยใครมาทำอะไรวะเฮ้ย
เฮ้ย มึงไม่ต้องมาแอปแมน
เอ้า ฝ่าบาทมาพอดีเลยถวายบังคมพระยาค่ะ
มึงอย่ามาเหลี่ยมอย่ามาเหลี่ยม ตากลมมันลูกมะนาวแก้มขาวมันดังแป้งจี เส้นผมมันดังเส้นมีหุ่นก็สวยดีเหมือนขนมปังปอน จมูกมันลูกชมพูโยกไปใบหูเหมือนขอดมันละร้อนดูปากเหมือนกระจับอ่อนๆฟันเลียงสลอน มันเล็บตีนกู
อยากคาย
หน้าตึงใช่นะ มึงนึกยังไงเนี่ยเป็นกระเทยไหนเปียก
เปียกพ่อมึงสิ
แต่ชื่อมึงอะ
ไม่ได้ชื่อเปียก
ไม่ชื่อเปียกชื่ออะไร
กูชื่อเอ็งกี้คนแถวนี้เขารู้ดี
แองจี้
ใช่
หน้ามึงเนี่ยเหมือนเกยชัยเหมือนกันนะ
ลิเกดังเหรอ
เคดังไอ้ตะเข้ น่าอยู่ที่วัดน่ะ
ดีนะเป็นตะเข้
รูปร่างอย่างไอ้ด่าง
เลิก เป็นกระเทยซะ
อะไรนะ
ไอ้เลิกเป็นกระเทย
กูไม่เลิกกูจะมาเลิกทำไม
เป็นกระเทยได้เงินเดือนไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงแม่เรียกใครคะ
ครับ
เอาแม่เรียกฉัน
อ๋อเอส
ถ้าปากอย่างเงี้ยไม่ใช่ไอ้เบลแน่
ปากยังไง
เอส
เอสเนี่ยเอส
เอส แล้วเธอเบลอ่ะ
เบล
ไม่ใช่ละ
ใช่เหรอแต่เนี่ยเบลแน่
ว่าต้องมีปัญหากับกรามแน่ๆถ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
พูดอย่างนั้น
รางวัลด้านหน้าเวทีและรางวัลออนไลน์ด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไม่ต้องห่วงนะครับวันนี้เราเริ่มแสดงดึกนะครับเราเล่นดึกแค่ไหนเราก็เลิกตามเวลานั่นแหละ
ขอบคุณ
เฮ้ย เลิกดึกสิ
เลิกดึกนั่นแหละ
ใช่
เป็นกระเทยได้เงินเดือนไหม
อะไร
เป็นกระเทยได้เงินเดือนไหม
มึงคิดยังไงเนี่ยเป็นกระเทยได้เงินเดือน
ทำไม
กูเป็นกระเทยกูไม่ได้ทำงานอบต.
ไม่ได้เงินเดือนแล้วเลิกเป็นไปเหมือนพ่อมึงดีกว่าเดือนนึงตั้ง 5-6 พัน
พ่อกูเป็นอะไรวะ
เอามาพึกไง นี่ปีหน้าจะเป็นคนบ้ากามแล้วนะ เลิกซะ
กูไม่เลิก
จะเลิกไม่เลิก
กูไม่เลิก
ไม่ฝ่าบาทมันไม่เลิกอ่ะ
มันไม่เลิกก็ไม่ต้องไปคุยกับมันแล้ว
อ้าว
กลับเถอะ
กลับไหน
หนักกว่าเราอีก
กลับไหนแล้วพรุ่งนี้เล่นหนองหวาย
แหมโจ้ยเล่นเสียงซะด้วยนะ
เหมือนกันหมดเลย
จัดการมาเลยคุณศรราม
เดี๋ยวไม่ต้องห่วง
นี่ มาทำไมเนี่ย
เสด็จพี่
มานี่มากูแต่งหน้าให้มึงมาแต่งหน้าให้เสียชา
ถามว่ากระหม่อมฉันมาทำไมกระหม่อมฉันจะมาสอนเพลงดาบเพลงทวนให้กับเสด็จพี่ไงพะยะค่ะ
ก็บอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าไอ้เพลงดักเพลงทวนเนี่ยฉันไม่ชอบมือไม้มันเสียเล็บมันพังหมด
เสด็จพี่เนี่ยต้องขึ้นครองราชย์ และต้องฝึกซ้อมเพลงดาบเพลงทวนด้วยไม่ใช่มานั่งแต่งหน้าทาปากทาเล็บอะไรแบบนี้น่ะ
เน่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 
ไม่ถูกต้อง
ก่อนจะว่าคนอื่นนะดูลูกน้องตัวเองก่อนเถอะ
คุณศรรามเอ้ย
เอาแบบหวานๆมันจะเชิดไปนะ
มาด้วยกันแท้ๆ
มาด้าด้วย พอแล้วฉากนี้กูตายแล้ว
ยังตายไม่ได้ยังไม่เลิก
บอกว่าให้มาขู่มันบอกให้มันเลิก
ก็บอกมาแล้วมันไม่ฟังไง
เผลอไม่ได้เลยมาเคลิ้นซะแล้ว
แม่
ฮะ
เสด็จพี่
เลิกนะ
ว่ายังไง
กระหม่อมฉันไม่อยากพูดเยอะแล้วเอาเป็นว่าเสด็จพี่นะจับดาบไปกระหม่อมฉันจะสอนเพลงดาบเพลงทวนให้
ก็บอกแล้วไงไม่ชอบจะมาส่งดาบแบบนี้เนี่ยมัน
บอกว่าให้จับดาบ
ไม่ได้ไม่เอา
รับดาบไป
ไม่ชอบ
จะมากลัวอะไรเอาไป
ไม่ชอบ ไม่
เฮ้ย
นี่
เวนไว้ที่ค้างนะ
มึงใช้ตัวเดียวเลยคนเนี้ย
แล้วใครจะใช้ต่อมึง
ไปไกลไป
อะไรล่ะ
กินเลย
เสด็จพี่
อะไร
กระหม่อมฉันจะสอนเพลงดาบเพลงทวนให้เสด็จพี่จะยอมซ้อมไหม
นะ ซ้อมดาบ
เป็นตายแล้วยังไงฉันก็ไม่จับดาบหรอกย่า
จะยอมก็ไม่ยอม
ไม่ยอม
ถ้าไม่ยอมแล้วจะปลำ แล้วจะปลำให้นำ
ไม่ได้นะฝ่าบาทเป็นพี่น้องกันจะมาบ้ามันเองมันไม่ได้กันเองมันเนี่ยมาดูให้ดีนะฝ่าบาทมันไม่ได้มันพี่น้องเนี่ยมาได้เสียก็ไม่ได้ฝ่าบาท
หายกูแทงไปมิดด้ามมึงไม่มีค ความรู้สึกเลยเหรอ
อะไรมึงทำอะไรกู
กูเอาไม้แทงมึงเนี่ย
แทงไหน
มันผุดไปหมดเลยนะ
อุ้ย ตกใจกูนึกว่าที่กูแท็บมันหลุด
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่อีเบลมึงแทงอะไรแรงขนาดนี้เนี่ย
ทำไมล่ะ
เลือด
เลือด ที่ สกปรกมาก ไป
ถ้าไม่ยอมแล้วจะปรำ
อย่าทำแบบนี้
แล้วจะปรำให้นำใจ
จ้า
ลากเข้าป่าดึงขาไว้
นี่จะเป็นน้องพี่นะ
อีทั่วดำยอมไหม
อีกเยอะอีก
ไม่ยอมเหรอ
เอา
ไม่ยอม
เฮ้ย เอาละครับตอนนี้ ต้องใช้กำลังแล้ว
เอา
เอา เฮ้ย
ทรมานเลย
ตายแล้ว
เร็ว
เฮ้ยเอาแล้วเว้ย
ทรมาน เฮ้ยไม่ยอมใช่ไหม
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ตามไป
เอา